หน่วยบนชน สองสูตร สูตรที่สองกับสูตรที่หก หน่วยบนนะครับสิบบนเมื่อเช้าก็ไลฟ์สดไปแล้ว แล้วก็มีเลขเด่น ให้ด้วยถ้าใครดูไลฟ์สดอยู่ วันนี้ ตอนก่อนเที่ยงนะก็จะได้ข้อมูลดีๆอาจารย์มีให้อยู่ตรงนั้นแล้ว เลขเด่นนะครับ แล้วก็เลขปักหลัก แล้วก็วิดีโอนี้เป็นหลักหน่วยบนชนสองสูตร เหลือน้อยตัว จับคู่แล้วเหลือไม่กี่ชุดนะครับ เป็นโอกาสดี ขอให้มันเดินต่อครับเพราะมันเดินมาแล้ว จากสูตรที่เดินต่อเพื่อนๆมันดับไปนะครับ มาดู เด่นหน่วยสองสูตรสูตรนี้พูดแล้ว สูตรนี้ก็พูดเมื่อ สักครู่ใหญ่ๆนี่ ทั้งสองสูตรนี่ชน กัน นะครับชนกันได้น้อยตัว นี่คือตัวอย่างครับ นี่ชนสองสูตรนะ ดูให้เต็มตาเลยครับนี่สูตรที่สาม ชน สูตรที่สี่ก็ชน นะมีหก สูตรที่ห้าก็มีเก้า สูตรที่หกก็มีสามออกศูนย์สาม สูตรที่เจ็ดก็มีสองออกเจ็ดสอง สูตรที่แปดก็มีสองออกเจ็ดสอง สูตรที่เก้า สองสามสี่ห้าแปด จน สามห้าแปด ออกหกศูนย์ห้า ออกห้านะห้าหลักหน่วย สูตรที่สิบ งวดที่สิบ ศูนย์หนึ่งสองสามหก จนศูนย์สามหก ออกสามศูนย์ มาศูนย์ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามหกจนศูนย์หนึ่งสาม ออกห้าสาม สิบสอง สองสามสี่ห้าแปด จนสองกับสี่ออกแปดสอง มาสอง สิบสาม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ จนแปดศูนย์ ออกเจ็ดแปด วันที่สิบสี่หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ชน สองกับเจ็ด เออน้อยตัวดีนะ สิบห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ศูนย์สองห้า ออกศูนย์สอง สิบหกห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่หก หกหลักหน่วยถูกต้องครับ วันที่สิบเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งชน หกหนึ่งออกห้าหนึ่ง น้อยตัวดี สิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้า ศูนย์ห้า ออกเก้าศูนย์มาศูนย์ สิบเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สามชน เจ็ดเก้าศูนย์ ออกศูนย์เก้าเจ็ดมาครบสามตัวเลยนะเนี่ย ยี่สิบสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ชนสี่หกเจ็ด ออกห้าเจ็ด ถูกต้องครับเจ็ดหลักหน่วยยี่สิบเอ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ชนหนึ่งสามสี่หกแปด ชนหนึ่งสี่แปดออกสี่สี่ สี่หลักหน่วย ยี่สิบสอง ออกเจ็ดเก้ามาเก้า ยี่สิบสามหกสามมาสามยี่สิบสี่ เก้าห้ามาห้า วันที่ยี่สิบห้า ชนสองสามสี่ห้าแปด สามสี่แปดนะครับหลักหน่วยชน สามสี่แปดนะ นี่ นี่ตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะครับ ที่ชนให้ดูเมื่อกี้นั่นนะ นี่ครับหมายดูเป็นแนว เปอร์เซ็นต์ เข้าตลอด วันนี้จะตลอดเข้าหรือเปล่า นี่ ครับ ศูนย์สามแปดนะเอาสามตัว เจ็ด สองสามเจ็ดออกสองเจ็ด เจ็ดสอง นี่ ดูนะครับนี่ชนให้เห็นแล้ว เอาสามตัวเลยนะ นี่ นี่สองเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองห้า ออกสองศูนย์สอง สิบหกหนึ่งหกสอง สี่หก หนึ่งหกสองหกห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ออกเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ออกเก้าเจ็ด เห็นไหมครับชนมาจากสองสูตรเมื่อกี้ นี่ก็สี่หกเจ็ดออกห้าเจ็ด หนึ่งสี่แปด ออกสี่สี่ สามหกเก้า ออกเจ็ดเก้า สองสามห้าออกหกสาม ศูนย์หนึ่งห้า ออกเก้าห้า เนี่ยครับสามสี่แปด คือหลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะ หนึ่งมีนาหกเจ็ด นี่จับคู่บนให้ดูนะครับ สิบบนที่ชนนะ ศูนย์หนึ่งสาม สี่หกแปดนะ นั่นแหละ ให้ไปดูสามสูตรนะครับมันชนกันแล้วได้ศูนย์หนึ่งสามสี่หกแปดเมื่อกี้หน่วยบนชนสามสี่แปด จับคู่แล้วก็ได้ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่เนาะ ตรงนี้เป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งแปด สามสามสามสี่สามแปด สี่สามสี่สี่สี่แปด หกสามหกสี่หกแปด แปดสามแปดสี่แปดแปด เมื่อเช้าอาจารย์เลือกให้ตัวไหนครับตอนที่ดูไลฟ์สด ถ้าใครดูไลฟ์สดเมื่อเช้าก็จะเห็นว่าอาจารย์คัดให้ เพียงสามตัวนะครับหลักสิบบนนะ วัดดวงกันไปเหลือน้อยชุดจริงๆ ถ้าดูไลฟ์สดเมื่อเช้าดูนะ หรือถ้าใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ว่าหลักสิบอาจารย์ชนตัวไหน แต่ถ้าทุกคน มีเลขเด็ดที่จะเอามาดึง ก็จะเห็นที่อาจารย์โพสต์เลข สองตัวมาตัว ก็สามารถเอามาดึงกันได้นะครับ โอเคนะครับทุกคนเป็นแนวทางให้แล้วนะครับอาจารย์สรุปไอ้น้อยชุด จากหลักสิบหลักหน่วยที่มันเดินดีอยู่นะ คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะครับอาจารย์ว่าจะโพสต์ ต่อให้อีกในเรื่อง สูตรต่างๆนะเดี๋ยวบ่นว่าเยอะอีกแล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยมีอยู่ ยอดวิวก็ต่ำเหลือเกินครับ โอเคครับ นี่คืองวด หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ